คุณผู้ชมคะและสำหรับการเร่งคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็ได้เห็นมหาเศรษฐีคนดังของรัสเซียหลายๆคนที่ไปมีกิจการโดยเฉพาะในโลกตะวันตกแล้วก็ถูกสั่งอายัดทรัพย์สินนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของเจ้าของสโมสรฟุตบอลเชลซีค่ะซึ่งก็ถูกสั่งคว่ำบาตรและโรมันอับโรมาวิชอับราโมวิชก็ถูกเพ่งเล็งนะคะว่าจะถูกคว่ำบาตรมากกว่านี้หรือไม่อีกด้านหนึ่งเรือยอชต์ของมหาเศรษฐีชาวรัสเซียก็ถูกสั่งอายัดทรัพย์สินไปด้วยเช่นกันค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
สามมีนาคมเจ้าหน้าที่การท่าเรือฝรั่งเศสยึดเรือยอชต์อโมเรเวโรมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านดอลลาร์สหรัฐที่เชื่อมโยงกับอีกอร์เซชินผู้บริหารรอสเนฟบริษัทพลังงานรัสเซีย สี่มีนาคมเจ้าหน้าที่อิตาลียึดเรือเลน่าของเกนาดีทิมเชนโกนักธุรกิจรัสเซียคนสนิทของวลาดิเมียร์ปูตินและเรือยอชต์เลดี้เอ็มของอเล็กเซโมดาชอฟรวมถึงวิลล่าหรูในทัสคานีเกาะซาร์ดิเนียและทะเลสาบโคโมในอิตาลีมูลค่ารวมมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดทางการอิตาลีอายัดเรือยอชต์ประเภทเรือใบมูลค่าหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐของมหาเศรษฐีรัสเซียอังเดเมนิเชนโกผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทสารเคมียูโรเคมและสุเอกบริษัทพลังงาน โฆษกของเมนินเชนโกระบุว่าการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปไม่ยุติธรรมเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองและเตรียมยื่นคัดค้าน เรือดิวบาหนึ่งในเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมูลค่าหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐของอลิเชอร์ออสมานอฟเศรษฐีรัสเซียผู้ถูกคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปสหรัฐอังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์ แม้ขณะนี้ยังไม่ถูกยึดโดยทางการเยอรมนีเพราะอยู่ระหว่างซ่อมบำรุงที่ฮัมบวร์กแต่มีรายงานว่าลูกเรือและเจ้าหน้าที่เกือบหนึ่งร้อยคนถูกให้ออกเพราะการจ้างงานถือเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตร แต่การนำเรือดิวบาออกอาจจะทำได้ยากเพราะต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงเศรษฐกิจและนวัตกรรมในเยอรมนี มาตรการยึดเรือยอชต์และทรัพย์สินของกลุ่มคนใกล้ชิดผู้นำรัสเซียนำโดยสหรัฐและชาติยุโรปเพื่อตอบโต้การบุกยูเครน
They support Putin. They steal from the Russian people, and they seek to hide their money in our countries. They're part of a, that kleptocracy that exists in Moscow, <clears throat> and they must share in the pain of these sanctions. And while we're going after these, uh, su- their super yachts and their vacation homes and worth hundreds of million, millions of dollars, we're also going to make it harder for them to buy high-end products manufactured in our country.
สำนักข่าว เอ พี ประเมินว่ามีเรือซุปเปอร์ยอชท์ที่เป็นของกลุ่มวงในหรือกลุ่มเศรษฐีรัสเซียราว ห้าสิบหก ลำ มูลค่ารวม ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนใหญ่เคลื่อนย้ายออกจากท่าเรือในยุโรปก่อนการประกาศมาตรการคว่ำบาตร และมุ่งหน้าไปรัสเซียหรือประเทศขนาดเล็กอย่างมัลดีฟและมอนเตเนโกรเพื่อเลี่ยงการถูกยึด หนึ่งในนั้นคือเรือยอชท์โซลาริส ซึ่งถูกระบุว่าเป็นของโรมันอัมบราโมวิช เจ้าของสโมสรเชลซี ซึ่งขณะนี้เดินทางถึงมอนเตเนโกรแล้ว ส่วนมากไม่ได้ใช้ธงชาติรัสเซีย เรือบางลำปิดระบบติดตามเพื่อไม่ให้ระบุพิกัดได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านซุปเปอร์ยอชท์ระบุว่าเรือของกลุ่มโอลิการ์คผู้ใกล้ชิดปูติน ยากที่จะระบุเจ้าของได้โดยตรง เพราะใช้การถือครองผ่านบริษัทตัวแทน และมักมีระบบรักษาความปลอดภัยสูง มีรายงานว่าเรืออีคลิปส์ของอัมบราโมวิช มีฐานยิงมิสไซล์ ระบบป้องกันตัว และเชื่อว่ามีการติดตั้งระบบเรือดำน้ำสำหรับอพยพ แม้ไม่มีเรือลำใด จดทะเบียนภายใต้ชื่อของวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซีย แต่เรือยอชท์สองลำที่ถูกพูดถึงบ่อย คือเรือยอชท์เกรทฟูล ขณะนี้จอดอยู่ที่คาลินินกราดรัสเซีย ขณะที่อีกหนึ่งลำที่ถูกจับตา คือเรือเซเฮราซาด ชื่อเดียวกับนักเล่านิทานหญิงในอาหรับลาตี และก็เป็นชื่อของซิมโฟนีดังของคีตกวีรัสเซีย ที่สื่ออ้างข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสหรัฐ ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้นำรัสเซีย ด้านกัปตันเรือเซเฮราซาดให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเรือดังกล่าวไม่ใช่ของวลาดิเมียร์ปูติน ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียต่างใช้แฮชแท็ก Yacht Watch เพื่อจับตาและรายงานพิกัดเรือยอชท์ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐีรัสเซีย ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน